สวัสดีค่ะแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่มอบให้กับ แอดมินนะคะขอบคุณทั้ง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่านะคะที่ติดตามแอดมินมาตลอดนะคะตั้งแต่วันแรกนะคะจนถึงวันนี้นะคะปีใหม่แล้วนะคะก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะจงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ รวยๆยิ่งขึ้นไปนะคะไม่ว่าจะทำงานนะคะบริษัทหรือจะเป็นงานโรงงานนะคะหรือจะเป็นธุรกิจส่วนตัวนะคะก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะคะตลอดปีและตลอดไปนะคะ โอเคนะคะเดี๋ยวแอดมินจะพามา สรุปแนวทางรัฐบาลลาวพัฒนานะคะ ก่อนจะไปสรุปนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะเพราะว่าแอดมินคำนวณเองนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องจ๋า โอเคนะคะแอดมินก็จะพามาสรุปนะคะของวันที่สามสิบนะคะแล้วค่อยมารับชมของวันที่สี่กันนะคะเพราะว่ารัฐบาลลาวพัฒนานะคะก็เลื่อนออกวันที่สี่กันนะคะเนาะ แนวทางเข้านะคะหกห้านะคะมานะคะหกห้า นะคะ สี่แปดนะคะ สี่แปดก็มานะให้เด่นแปดแต่ว่ามาแปลงร่างอยู่ตรงนี้นะคะ แต่เป็นตัวเน้นตัวชอบให้นะคะห้าเก้าก็เข้านะคะตรงๆด้วยนะคะ สรุปแล้วนะคะเข้าบนล่างนะคะก็ได้เฮถ้าเข้ามันก็เข้าแบบนี้สุดๆเนาะพี่น้องถ้าหลุดก็คือหลุดสุดๆนะคะแต่ว่าพยายามนะคะไม่ไม่ให้หลุดเนาะพี่น้องเนาะพยายามให้เข้าทุกงวดนะคะเอดมินก็ทำ เต็มที่ทุกวันทุกรอบทุกงวดเลยนะคะสำหรับแนวทางนะคะ สำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมี หนึ่ง สาม สอง เก้า สี่ ห้านะคะ แอดมินให้เด่นหนึ่งกับเด่นสี่นะคะเด่นหนึ่งและเด่นสี่นะคะ เราก็มาเจาะหนึ่งกันนะคะก็จะมี หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งเก้านะคะ หนึ่งเก้านะคะอย่าลืมตามหนึ่งหกนะคะ ส่วนเด่นสี่นะคะก็จะมี สี่สอง สี่สาม สี่ห้า สี่เก้านะคะ สี่เก้า สี่หก ส่วนชุดกันนะคะ ก็จะมีสามหกนะคะ เก้าหก ห้าศูนย์ สองเก้า หกศูนย์ ห้าหนึ่งนะคะ อย่าลืมนะคะ สามเก้า อันนี้ก็หกสอง เก้าศูนย์นะคะ สำหรับการเบิ้ลนะคะ ก็จะมี ศูนย์ศูนย์ ห้าห้า เก้าเก้านะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะ ก็จะเป็น หนึ่งสอง เก้าหก สี่สาม สี่ห้า อีกคู่หนึ่งนะคะ ก็จะเป็นห้าศูนย์นะคะ จดไว้แคปไว้นะคะ ก่อนออกไปนะคะ ก็อย่าลืมปลูกต้นรักปักต้นตะไคร้ให้กับแอดมิน ด้วยนะคะ พี่น้องจ๋าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอดมินนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ